ผู้ชมคะพาไปดูปัญหาที่แก้ไม่ตกของพี่น้องชาวลพบุรีนะคะ นั่นก็คือปัญหาลิงครองเมือง
ครับ
มันครองเมืองไม่พอนะคนทำมาหากินไม่ได้ มันยังยกพวกตีกันอีกค่ะ ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปถามว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันมาเพราะอะไรกันแน่ มาจากลิงตั้งแต่แรก หรือมาจากคนตั้งแต่ต้นนะคะ ตามคุณมุกรวีดีบุคคำลงพื้นที่เลยค่ะ
พาคุณผู้ชมมาลงพื้นที่ที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ซึ่งที่นี่อย่างที่ทราบกันดีว่ามีลิงอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ โดยเฉพาะบริเวณพระปรางสามยอดและศาลพระการ ปัจจุบันนี้มีกระแสข่าวว่าตอนนี้ลิงกำลังครองเมืองก่อความวุ่นวายให้กับชาวบ้าน และร้านค้าในละแวกนี้จนทำให้ต้องปิดกิจการลงนะคะ วันนี้ทีมข่าวของเราจะพามาค้นหาข้อเท็จจริงกันค่ะ ถ้าพูดถึงจังหวัดลพบุรีจุดเด่นที่หลายคนนึกถึงคือลิง นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นอกจากจะมาเยี่ยมชมโบราณสถานพระปรางสามยอดและไหว้ศาลพระการแล้วยังมาถ่ายรูปและให้อาหารลิงที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้น แต่ปัจจุบันประชากรลิงมีจำนวนมากขึ้น ส่งผลกระทบต่อผู้คนที่พักอาศัยและเปิดร้านขายของ โดยเฉพาะจุดที่อยู่ตรงข้ามกับพระปรางสามยอด บ้านเรือนร้านค้าแถวนั้นปิดตัวลงเกือบหมด หลายคนตั้งข้อสันนิษฐานว่าเป็นเพราะลิงที่สร้างความปั่นป่วน แย่งของนักท่องเที่ยว ขโมยของร้านค้าจนเกิดความเสียหายหรือไม่ ร้านชยวนิชที่ตั้งอยู่ตรงข้ามพระปรางสามยอด ถือเป็นร้านที่ปรับตัวใช้ชีวิตร่วมกับลิงได้ แม้ร้านต่างๆบริเวณใกล้เคียงจะปิดกิจการลงไป คุณป้าเจ้าของร้านบอกกับทีมข่าวของเราว่า ส่วนใหญ่คนที่ย้ายออกไปไม่ใช่เพราะลิงเป็นต้นเหตุ แต่เป็นเพราะเศรษฐกิจไม่ดีในช่วงโควิดที่ผ่านมา แต่ที่เห็นว่าช่วงนี้เกิดศึกลิงแย่งอาหารกัน อาจเป็นเพราะความหิว ส่งผลให้ลิงเครียด และอาจจะทำให้ลิงไปรุกรานตามสถานที่ใหม่ๆ ออกหาอาหารเพื่อความอยู่รอด
ก็ส่งนะ แต่ก็ส่วนน้อยอ่ะเพราะเราทำใจแล้วเราอยู่เนี่ยมาตั้งนานแล้ว อืมไม่หรอกเกี่ยวกับเศรษฐกิจด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็เงียบๆอ่ะนะตั้งแต่โควิดมาเนี่ย ลิงเนี่ยก็มันส่งผลน้อย แล้วความเจริญตอนนี้มันก็ย้ายไปข้างนอกกัน ลิงเนี่ยจริง ๆ แล้วนะ มันก็เหมือนสัตว์เลี้ยงอ่ะ ถ้ามันกินอิ่มนอนหลับมันก็ไม่ยุ่งหรอกฮะนอกจากเวลามันหิวมันก้าวร้าวมันถึงจะแสดงอะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนให้นะคะฮะเมื่อก่อนนี้แถวเนี้ยเพราะว่าถ้าเราไม่ให้เนี่ย มันก็ไม่มีกิน อย่างน้ำเนี่ยเราก็จะต้องมีให้เขาเพิ่งมีระยะหลังเพราะว่าเขาห้ามให้หาลิงไงมันก็เลยสงสัยจะเครียด ทีนี้พอลิงมันไม่ได้กินเนี่ย มันก็ปกติอะตอนเนี้ยคิดว่ามันคงจะลามไปแถวตลาดแล้วล่ะ
ทางด้านแม่ค้าที่เปิดร้านอยู่แถวศาลพระการมานานกว่า สามสิบ ปีบอกว่าลิงถือเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดลพบุรี และช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยว ตอนนี้มีกฎใหม่ออกมาเมื่ออาทิตย์ก่อน ว่าห้ามให้อาหารลิงตามทาง แต่จะกำหนดจุดให้อาหารไว้คือหลังพระปรางสามยอด และศาลพระการ เพื่อต้องการจัดระเบียบลิง ส่วนตัวเห็นว่าเป็นเรื่องที่ดี แม้ช่วงแรกๆอาจจะไม่ค่อยชินก็ตาม
มันก็กระทบกับการค้าขาย แต่ว่าบางร้านเขาก็อยู่ร่วมได้ บางร้านก็อยู่ร่วมไม่ได้ ไม่ใช่ว่าไม่ให้แต่เขามาจัดระเบียบให้เป็นให้เป็นที่ เป็นฝึกนิสัยให้เขาแบบไปกินเป็นที่ไม่ได้กินแบบทั่วไปอย่างเงี้ยมันสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเขา ก็ดีขึ้นนะคะ มันตอนแรก ๆ อย่างเงี้ย มันก็จะอยู่แต่ที่ที่มันได้กินอ่ะ มันก็จะยังไม่ชินเท่าไหร่หรอก แต่ถ้าเรามีอาหารให้มันเป็นเวลาอยู่เป็นที่ พอถึงเวลาเขาก็จะไปตรงนั้นแหละ โหพี่อยู่มาสามสิบปี แต่มันก็ชินอ่ะ มันก็เป็น มันก็มีแย่งบ้างอะไรบ้าง เราอยู่กับเขาเราก็ต้องทำใจให้ได้อ่ะ เราต้องยอมรับมันให้ได้อ่ะ แต่ถ้า ลพบุรีอ่ะ ถ้าไม่มีลิงอ่ะ มันก็จะเงียบนะ มันเหมือนกับดึงดูดนักท่องเที่ยวอ่ะ แต่บางคนเขาก็มันก็เข้าใจคนละแบบเนาะ
นี่เป็นเพียงเสียงสะท้อนจากคนในละแวกนี้ที่คุ้นชินและเข้าใจธรรมชาติความซุกซนของลิงแม้แท้จริงแล้ววิถีชีวิตของคนและสัตว์จะแตกต่างกันตั้งแต่แรกอย่างไรความต่างนี้ก็ยังคงมีปัญหาอยู่บ้างแต่ก็ยังไม่สามารถหาจุดกึ่งกลางระหว่างคนและลิงได้แม้ทางหน่วยงานต่างๆจะพยายามเข้ามาแก้ไขแล้วก็ตามธนากรชุมทองถ่ายภาพมุกรวีดิบุคคำเนชั่นทีวีรายงาน
ปัญหาใหญ่นะครับถ้าไม่ได้อยู่ในพื้นที่เนี่ยไม่รู้ถึงความเดือดร้อนจริงๆเพราะหลายคนเนี่ยเคยมีตลาดตลาดเดิมก็ย้ายมาตลาดใหม่ลิงก็ตามมา
ค่ะ
แต่ปัญหาภายในจริงๆก็คือเหมือนบ้านประชาชนเนี่ยท้องถิ่นดูแล
อืม
สถานที่ราชการหน่วยงานรัฐดูแล สถานที่ที่เป็นโบราณสถานกระทรวงวัฒนธรรมดูแลในลิงเนี่ยลิงเป็นสัตว์คุ้มครอง
ค่ะ
กระทรวงทรัพย์ดูแลอีกโอ้โหเจ้าภาพเยอะสุดท้ายไม่มีใครทำ
ค่ะ ที่จริงเจ้าภาพเยอะต้องแก้ปัญหาได้ไวที่สุด แต่บ้านเราเจ้าภาพยิ่งเยอะปัญหายิ่งไม่ถูกแก้ฝากไว้ด้วยทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
เออ ครับนี่คือทั้งหมดของข่าวข้นคนข่าววันนี้นะครับกลับมาติดตามกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้ผมและคุณกนิกาลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ